สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Living Life นะคะ เช้านี้เฝ้าเดี่ยวกับดิฉัน อรนุช ตรีสุโกศลนะคะ ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 15 ข้อ 20 ถึง 63 ค่ะ
โยชูวาบทที่ 15 ข้อ 20 ถึง 63
ต่อไปนี้เป็นมรดกของเผ่าคนยูดาห์ตามตระกูลของพวกเขา เมืองต่างๆที่เป็นของเผ่าคนยูดาห์ซึ่งอยู่ทางทิศใต้สุดทางพรมแดนเอโดม คือเมืองขับเซเอล เอเดอร์ และยากูล คีนา ดีโมนา อาดาดา เคเดช ฮาโซ อิตนาน เสมฟ เทเลม เบอาโลด ฮาโซรฮาดักทา เคริโอตเฮสโรน คือเมืองฮาโซ อามัม เชมา โมลาดา ฮาซารกัดดา เฮชโมน เบตเปเลต ฮาซารชูอาน เบเออเชบา บิซิโอทิยา บาอาลา อิยิม เอเซม เอลโทลัต เคซิล โฮรมา สิกลาก มัดมันนา สันสันนา เลบาโอต ชิลฮิม อายิน และเมืองริมโมน รวมทั้งหมดเป็น 29 เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ในที่ลุ่มมีเมืองเอชทาโอน โสรา อัชนา สาโนอา เอนกันนิม ทับปูวา เอนาม ยารมูต อดุลลัม โสโค อาเซคา ชาอาราอิม อดีทาอิม เกเดรา เกเดโรทาอิม รวมเป็น 14 เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เมืองเสนัน ฮาดัสสา มิกดันกาด ดิเลอัน มิสเป โยกเทเอล ลาคิช โบสคาต เอกโลน คับโบน ลามัม คิดลิช เกเดโรด เบดดาโกน นาอามา และเมืองมักเคดา รวมเป็น16เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ลิบนา เอเธอร์ อาชัน อิฟทา อัชนา เนซิบ เคอีลา อักซิบ มาเรชา รวมเป็น9เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เอโครนกับเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น จากเอโครนถึงทะเล และทุกเมืองที่อยู่ริมเมืองอัชโดดกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆ อัชโดดกับเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น กาซากับเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น จนถึงลำธารอียิปต์และทะเลใหญ่พร้อมกับชายฝั่งทะเล และในแดนเทือกเขา คือชามี ญาติที โสโค ดานา คีริยาตสันนา คือเมืองเดบี อานาบ เอชเทโม อานิม โกเชน โฮโลน กิโล รวมเป็น11เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย อาหรับ ดูมา เอชาน ยานิม เบตทับปูวา อาเฟคา ฮุมทา คีริยาตอาราบา คือเมืองเฮโบรน และเมืองสิโย รวมเป็น9เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย มาโอน คาร์เมล ซีฟ ยุทธา ยิสเรเอล โยกเอดัม สาโนอา คาอิน กิเบอา และทิมนา รวมเป็น10เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ฮันโฮ เบตซู เกโด มาอาราต เบธาโนต และเมืองเอลเทโคน รวมเป็น6เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย คีริยาตบาอัน คือเมืองคีริยาตเยอาริม และรับบา รวมเป็น2เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เมืองที่ในถิ่นทุรกันดาร คือเบทาราบา มิดดิน เสขคา นิบชาน เมืองเกลือ และเอนเกดี รวมเป็น6เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย แต่คนเยบูสซึ่งเป็นชาวเมืองเยรูซาเล็มนั้น คนยูดาห์ไม่สามารถขับไล่ไปได้ คนเยบูสจึงอาศัยอยู่กับคนยูดาห์จนถึงทุกวันนี้
ถึงแม้ว่านะคะพรมแดนมรดกของเผ่ายูดาห์เนี่ยจะถูกอธิบายเอาไว้แล้วก็ตามนะคะแต่โยชูวาก็ยังมีบัญชีรายชื่อเมืองต่างๆในยูดาห์อยู่อีกนะคะประเด็นที่1ที่น่าสนใจสำหรับพระธรรมตอนนี้ก็คือถ้าเรานับเมืองทั้งหมดที่พระคัมภีร์ได้บันทึกนะคะตามตระกูลต่างๆที่มอบให้กับยูดาห์มีชื่อเมืองมากมายเลยที่ปรากฏในพระธรรมตอนนี้นับแล้วค่ะได้112เมืองค่ะซึ่ง112เมืองนั้นถ้าเรามองในแง่ดีก็คือเปรียบเหมือนเป็นของขวัญที่พระเจ้าทรงประทานให้กับยูดาห์เป็นเหมือนพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้ เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านอาจจะร้องเพลงนับพระพรได้นะคะ ถ้าเพลงนับพระพรย้อนไปในยุคนั้นแล้วเผ่ายูดาห์รู้จักเพลงนี้ เชื่อแน่ว่าเขาจะนับพระพรของพระเจ้าเป็นอย่างดี การนับพระพรก็คือตระกูลต่างๆของยูดาห์จะช่วยกันร้องเพลง แล้วก็นับเมืองแต่ละเมือง ซึ่งเป็นเมืองที่พระเจ้าทรงอวยพระพรมาให้ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า ในสมัยนั้นค่ะ เผ่ายูดาห์ยังไม่สามารถครอบครองได้ทั้งหมด 100% จนกระทั่งมาครอบครองได้ทั้งหมดในสมัยของกษัตริย์ดาวิดนะคะ ประมาณปี 100 ก่อนกคศ.ค่ะ พระองค์ได้ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่แผ่นดินยูดาห์ที่กรุงเยรูซาเล็ม พี่น้องคะ พระเจ้าให้พระพร ต่อชีวิตของเราในแต่ละคนอย่างชัดเจน ถ้าเราตั้งใจมีเวลาสงบ คิดใคร่ครวญแล้วก็ทบทวน เราจะสามารถนับพระพรและระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราได้ ง่ายๆ อย่างอาทิตย์นี้นะคะ อยากให้พี่น้องลองค่อยๆสงบใจ คิดใคร่ครวญว่าพระเจ้าเทพระพรอะไรเข้ามาบ้างในชีวิตของเราทีละอย่างทีละอย่าง และเมื่อเรามีการนับพระพรของพระเจ้า พี่น้องทราบไหมคะ จะเป็นเหตุที่ทำให้เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ และสำนึกว่าสิ่งที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เพราะตัวเรากระทำแต่เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำ งั้นพระพรของพระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงพระพรที่มาสู่ตัวเราเท่านั้นค่ะ แต่พระเจ้ายังจะใช้ชีวิตของเราที่จะเป็นพระพรส่งไปสู่ผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ผู้ที่ยังไม่เชื่อผ่านทางชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ ในข้อ 63 นะคะ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกไว้ว่า ชนยูดาห์ไม่สามารถที่จะขับไล่ชาวเยบุสออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มได้ ชาวเยบุสชื่อนี้ได้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ปฐมกาลค่ะ ชาวเยบุสอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มมานานแสนนาน ตอนที่อิสราเอลมีชัยชนะเหนือคานาอัน และเยรูซาเล็มก็เป็นที่รู้จักกันในนามของเยบุสในช่วงเวลาหนึ่ง ชาวเยบุสจึงยังคงอาศัยอยู่ที่นั่นร่วมกับชาวยูดาห์จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เป็นที่น่าแปลกใจนะคะว่าเพราะอะไรคนอิสราเอลจึงต้องอาศัยอยู่รวมกับชาวเยบุสซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ในตอนที่อิสราเอลเข้าไปยึดดินแดนคานาอัน เรื่องนี้เป็นเรื่องยากค่ะที่จะเข้าใจ แต่ที่เรารู้ก็คือชาวเยบุสนั้นสร้างปัญหาให้อย่างแน่นอนในอนาคต เป็นเหมือนหอกข้างแคร่ และอาจจะเป็นเพราะยูดาห์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าอย่าง 100% เพราะพระเจ้าทรงสั่งไว้ว่าให้ขับไล่คนคานาอันออกจากแผ่นดิน พี่น้องคะสองประเด็นที่เราเรียนรู้จากพระธรรมโยชูวาในตอนนี้ก็คือ ชีวิตแห่งการนับพระพร ขอบพระคุณพระเจ้า และชีวิตแห่งการเชื่อฟังพระเจ้าแบบ 100% วันนี้พี่น้องมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง นับพระพรพระเจ้าหรือยัง ขอบพระคุณพระเจ้าหรือยัง หรือมีสิ่งใดที่เรายังเชื่อฟังพระเจ้าไม่ 100% เชื่อว่าวันนี้พระธรรมของพระเจ้าจะบอกกับพี่น้องค่ะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงให้เราทั้งหลายมีโอกาสคิดถึงพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้ในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตข้าแต่พระเจ้าหลายครั้งเราก็สารวนอยู่กับสิ่งมากมายการเรียนหน้าที่การงานสิ่งที่ต้องดูแลครอบครัวปฏิบัติครอบครัวแต่เราลืมที่จะนับพระพรของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยเราทั้งหลายที่จะหยุดคิดมีเวลาใคร่ครวญในการนับพระพรที่มาจากพระองค์เพื่อที่เราจะเรียนรู้และขอบพระคุณพระเจ้าและเราจะเห็นถึงพระคุณของพระองค์ที่อวยพรมาจากชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสอนเราที่เราแต่ละคนจะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างหมดใจมีสิ่งใดที่เรายังไม่เชื่อฟังถ้าเราไม่เชื่อฟังเพียงน้อยนิดในพระเจ้านั้นหมายถึงการไม่เชื่อฟังขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่เราจะมอบถวายชีวิตยอมเชื่อฟังพระเจ้ายอมจำนนพระองค์ในทุกๆกรณีข้าแต่พระเจ้าขอพระธรรมตอนนี้ที่เราจะเรียนรู้ขอบพระคุณด้วยความรักที่มาจากพระองค์และเราจะเรียนรู้ในการที่จะมีชีวิตในการเชื่อฟังพระเจ้าแบบ 100% ด้วยเราขออธิษฐานฝากเอาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน